สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปาล์มกับปุ๋ยมีโกสนไซส์กระถางแปดนิ้วสวยๆมาฝากครับผม ราคากระถางละ สองร้อยยี่สิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม โปรโมชั่นของเราก็คือ
สั่งห้าต้นวันนี้เราจะแถมให้ลูกค้าไปเลยค่ะหนึ่งต้นค่ะ
ครับผม
สั่งสิบต้น
จัดแถมให้เลยครับ สองต้นนะครับผม
ว้าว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 โปรโมชั่นพิเศษมากๆค่ะสำหรับไซส์กระถางแปดนิ้ววันนี้นะคะ
แล้วก็มีไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วมาด้วยนะครับผม เป็นฟอร์มใหญ่อลังการนะครับ ราคาสำหรับกระถางแปด เอ่อ สำหรับกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สวยมาก
จัดเป็นคู่ได้ไหมอ่ะ
จัดเป็นคู่ให้คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม สำหรับไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะผม แต่ไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วจะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับผม ต่อจากกระถาง แปด นิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีแต่สวยๆเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ครับผม เริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะผม ต้นนี้คือลูกไม้กระถางที่หนึ่งนะครับผม สวยมากนะครับ เป็นลักษณะใบตรีนะครับผม สวยและใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มากนะครับผม ใบใหญ่กว่าฝ่ามือของปาล์มนะครับ
ใหญ่กว่าหน้าแอดมินไหม
เทียบกับหน้าแอดมินแล้วครับ
<laughs> ใหญ่มากค่ะ
นะครับผม ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบบาท จัดส่งฟรีนะครับผม
ส่วนที่น้องปุ๋ยต้นนี้จะเป็นต้นที่สองค่ะ ลูกไม้ใบตีเช่นเดียวกันค่ะ ฟอร์มสวย ฟอร์มเต็มค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้แบบนี้ไม่ค่อยมีจำนวนเนาะปาล์มเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยมีจำนวนนะครับ
ใช่ค่ะ ได้มาเพียงสองกระถางเท่านั้นนะคะ วันนี้สองร้อยยี่สิบจัดส่งฟรีจ้า สั่งห้ากระถางทางร้านจัดแถมให้ไปเลยค่ะ หนึ่งกระถางพิเศษพิเศษค่ะ สั่งสิบกระถางทางร้านจัดแถมให้ไปเลยค่ะ สองกระถางแบบพิเศษสุดๆเลยจ้า
ครับผม ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับ
อันนี้ลูกไม้ต้นที่สองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนี่ ลูกไม้ใบตรีค่ะ
ครับผม ต่อไปครับผม ต้นนี้ลูกไม้กระถางที่สามนะครับผม ต้นนี้สามช่อนะครับผม ใบกลมกัดสีสวยนะครับ ใบกลม ลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากนะครับ ความสูงของต้นนี้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับผม นี่ครับ สวยอลังการมากนะครับผม สองร้อยยี่สิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับผม ยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ
ยอดเดินดีสูงด้วยค่ะต้นนี้แล้วก็ลายเป็นเอกลักษณ์ของน้องเลย ลูกไม้ที่เป็นลายแบบนี้สวยมากๆค่ะ ถ้าท่านไหนยังไม่มีเก็บเก็บเลยจ้า
นี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สามนะครับผม
ส่วนที่ปุ๋ยถือต้นนี้ ต้นนี้คือ แว่นแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แว่นแก้วต้นนี้ เป็นทรงพุ่มนะคะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ยอดค่ะ สี่ยอดใหญ่ๆเลย แว่นแก้วต้นนี้ก็ สองร้อยยี่สิบ บาทเช่นกันค่ะ จากปกติ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ นะคะ วันนี้เราให้ในราคาพิเศษเช่นกันค่ะ สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรีจ้า
แว่นแก้วมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะครับสำหรับแว่นแก้วนะครับผม
จ้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสร้อยระยะนะครับผมสวยมากนะครับมีไม่ต่ำกว่าสิบกิ่งมีไม่ต่ำกว่าสิบช่อนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับเนี่ยผมลักษณะทรงพุ่มแบบนี้เลยใหญ่มากนะครับผมสร้อยระยะนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยสวยเหมือนแอดมินเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับใหญ่มากนะครับผมสร้อยระยะ
ใหญ่เหมือนแอดมินด้วย <laughs> ใหญ่เหมือนแอดมินด้วย ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นไม้สวยต้นหนึ่งเลย ลูกค้าดูสีชัดๆนะคะ เห็นไหม สีน้องเป็นสีชมพู ลายเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะครับ
ใช่ค่ะ มัทนากระถางที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่กับปุ๋ย นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย มีหลายช่อด้วยนะคะ สองร้อยยี่สิบ ส่งฟรีเช่นกันค่ะ
ครับผมนี่ครับต้นนี้มัทนากระถางที่สองนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อนะครับสี่ช่อใหญ่นะครับผมใบกลมกัดสีชมพูเข้มนะครับผมนี่ครับมัทนากระถางที่สองนะผมถ้านี่ครับเอาเอาไปตั้งคู่กันนะผมจะสวยมากนะครับหรือ
ใช่
เอาไปรวมใส่กระถางใหญ่นะครับ
ตั้งโชว์หน้าบ้านเหมาะที่สุดเลยค่ะ
ครับผมสวยมากนะครับ
อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ
ของปาล์มต้นที่สองนะครับผมสวยมากนะครับผมมัทนานะครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลุ่งทิวานะครับลุ่งทิวาเป็นไม้มีจำนวนน้อยนะครับผมเพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะครับลุ่งทิวานะครับผมลุ่งทิวาต้นนี้มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษก็คือ sunrise นะครับผมที่แปลว่าแสงของพระอาทิตย์นะครับ
สวยมากๆค่ะ แล้วอีกอย่างต้นนี้มีลายเอกลักษณ์ด้วยเนาะ ลายที่แตกต่างไปจากต้นอื่นใช่ป่ะ
นี่ครับสวยมากนะครับผม
ใช่ เพราะว่าปกติลุงที่วาก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ แต่ต้นนี้คือเขามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างเหมือนไกลๆออกไปกิ่งเนี้ยค่ะ
สวยมากนะครับ
มีกระถางเดียวนะจ๊ะแบบเนี้ย
ใช่ครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับรุ่งทิวานะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองนะครับ
ว้า ว
จัดไปเลยนะครับ
ส่วนที่ปุ๋ยต้นนี้ก็คือ พระอรุณค่ะ พระอรุณ เป็นไม้ที่ชื่อมงคลมากนะคะ พระอรุณอีกอย่างสวยด้วยค่ะ เป็นทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลย สองช่อใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นทรงพุ่มอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วจ้า สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พระอรุณค่ะ
พระอรุณนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพลายภูเขาทองนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับฟอร์มสวยมากนะครับผมแล้วก็ยอดเดินดีมากไม่ได้มีมาบ่อยนะครับสำหรับพลายภูเขาทองนะครับผม ต้นนี้คือสวยสวยมากนะครับความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับนี่ครับ
น้องสีเหลืองละมุนละมุนเนาะ
ใช่นะผมเป็นสีเหลืองทองนะครับ
อ่อนโยนอ่อนโยนค่ะ
ครับผม พลายภูเขาทองนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อ ปุยฝ้ายค่ะ ปุยฝ้ายเป็นไม้ที่ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะคะ เพราะน้องไม่ค่อยมีจำนวนค่ะ ปุยฝ้ายเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นค่ะ เป็นไซส์กระถางแปดนิ้ว แล้วก็กัดสีเด่นๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูสีกันชัดๆเลย สีแจ่มๆแบบนี้ส่วนมากไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบสี standard ทั่วไปเนาะ แต่วันนี้คือได้แบบแจ่มมาเลย ใช่ไหมน้องปาม
ใช่ครับ ปุยฝ้ายหายไปมาพักหนึ่งแล้วนะผม หายไปมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนเพิ่งได้มานะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ที่ตามหานะครับผม
สวยๆแบบนี้เลย
สวยมากนะครับ
สวยเหมือนใคร
สวยเหมือนแอดมินนะครับ
ว้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีจอมทองนะครับสวยมากใหญ่มากนะครับผมอลังการเลยบานมากนะครับผมบานเหมือนหน้าแอดมินเลยนะครับ
หน้าแอดมินจะเต็มจออยู่แล้วค่ะ
นี่ครับผมเศรษฐีจอมทองนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีต้นนี้มีความพิเศษก็คือกัดสีเหลืองทองนะครับสวยมากนะครับผม เศรษฐีจอมทองนะครับ
ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือ ต่างหูชาววังค่ะ ต่างหูชาววังต้นนี้ยังกัดสีไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ให้พี่ๆนำไปเลี้ยงต่อเดี๋ยวน้องจะกัดสีเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ เพราะว่าสีน้องจริงๆแล้วอ่ะน้องจะเป็นแบบสีอย่างนี้ค่ะ สีส้ม
สีส้มสีแดง
ใช่ สีส้ม สีแดง มีหลากสีในต้นเดียวกัน แต่ว่าต้นนี้คือเขายังกัดสีไม่เต็มที่ แต่ได้ความพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะ น้องพุ่มใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากๆเลยเนี่ย ให้ดูเลยค่ะ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ห้าแถมหนึ่งสิบแถมสองนะครับ
สิบ ว้า ว สองร้อยยี่สิบ ต่างหูชาววังจ้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะครับผมจุดเด่นของบางกอกความพิเศษของบางกอกก็คือลวดลายและสีนะครับครับดูลวดลายนะผมสวยงามมากนะผมเหมือนกับลายกระหนกเลยนะครับต้นนี้บางกอกนะครับผมนี่ครับลายเด่นชัดเจนเป็นไม้ที่กัดสีแดงได้งดงามมากนะครับผม
แล้วก็ไม่ค่อยมีด้วยเนาะ
ใช่นะครับผม
นานๆจะได้มาครั้ง
ครับผมต้นนี้บางกอกนะครับนี่ครับดูยอดนะครับสวยมากนะครับผม บางกอกนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือ บุษรินจ้า ราชินีแห่งโกศลสวยๆแบบนี้เลย กัดสีแจ่มๆแบบนี้เลยค่ะ สีชมพูสวยหวานแหววมากเลยค่ะ นี่เลย แล้วฟอร์มก็สวยด้วยนะคะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่อค่ะ ใช่ไหมห้าใช่ปะ
ใช่มีห้าช่อนะครับ
ว้าว ห้าช่อสวยๆเลยนะคะ วันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษ สองร้อยยี่สิบ จัดส่งฟรีจ้า บุษรินค่ะ สวยๆเลย
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าเสด็จต้นที่หนึ่งนะครับสวยมากนะครับผมต้นนี้ท่าเสด็จต้นที่หนึ่งนะครับนี่ครับผมกัดสีแดงสวยๆเลยเป็นฟอร์มที่สวยมากนะครับผมใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับกัดสีแดงสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ท่าเสด็จกระถางที่หนึ่งนะครับถ้าเอาไปตั้งคู่กันจะสวยมากนะครับผม
โชว์ความสวยกัน
นี่ครับ นี่ครับของปาล์มต้นที่หนึ่งนะครับ
ส่วน ส่วนของปุ๋ยจะเป็นต้นที่สองนะคะ ท่าเสด็จนะคะ ฟอร์มสวยเหมือนกัน ฟอร์มใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ไซส์เท่ากันด้วยนะคะ เหมาะสำหรับตั้งโชว์คู่ค่ะ หรือจะรวมกระถางได้เลยนะคะ ตั้งโชว์ที่หน้าบ้านได้เลย สวยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ท่าเสด็จต้นที่สองนะคะ ของปุ๋ยต้นที่สองเนาะ ของปาล์มต้นที่หนึ่ง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะผมเพชรชมพูนะครับเป็นสีชมพูเหมือนกับชื่อเลยนะครับผมต้นนี้สามช่อนะครับใบใหญ่มากใบกลมใหญ่กัดสีชมพูนะครับผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับเอาไปตั้งโชว์กันได้เลยนะครับ
สีหวานด้วยเนาะ
ใช่ครับผมเพชรชมพูนะครับสวยมากนะครับ
สองร้อยยี่สิบเหมือนเดิมจ้า
จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม
ใช่ค่ะ
เพชรชมพูนะครับ
ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริง เนี่ย จะจะโชว์ยังไงให้เห็นว่ามันใหญ่มากๆ <laughs> เนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆเลย ต้นนี้คือ คืออะไรนะ
โชคอุดมทรัพย์
ว้าว โชคอุดมทรัพย์ ใหญ่มากค่ะ ดูขนาดตัวแอดมินใหญ่แล้วนะ ต้นไม้ยังบังมิดเลยค่ะ แล้วฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ฟอร์มขี้เหร่นะคะ ฟอร์มสวยมากเลย สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นค่ะ สองร้อยยี่สิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพาร่ำรวยนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับต้นนี้สามช่อนะครับผมความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรเลยนะครับสวยใหญ่นะครับผมพาร่ำรวยนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ไซส์ใหญ่เอาเอาเอานี้ใช่ไหม
ใช่ต่อไปปาล์มจะขึ้นเป็นไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมปาล์มจะเป็นคนยกเองนะครับ
ปุ๋ยยกไม่ไหว เพราะกระถางใหญ่มากแล้วก็หนักมากค่ะ นี่เลย
นี่ครับ
สวยๆเลย
ต้นนี้ชื่อว่า
สายลุงสยามค่ะ
ใช่ครับผมกระถางที่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ารับเป็นคู่ให้คู่ละ หนึ่งพันกระถางละ
ว้า ว
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
เทียบเทียบกับตัวตัวปุ๋ยดิ
นี่ครับใหญ่มากนะครับ
ใหญ่นะ ตัวปุ๋ยใหญ่มากเลย ดูกับดูต้นไม้สิ ใหญ่กว่าตัวปุ๋ยอีก ใหญ่มากๆค่ะ กระถางละ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ว้าว
นะครับต้นนี้สายลุงสยามกระถางที่หนึ่งนะครับผมสวยมากนะครับ
เดี๋ยวปุ๋ยเอาไปเก็บเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยกตั้งคู่แป๊บนึงนี่ครับหรือจะรับไปตั้งคู่กันก็ได้นะครับผมสวยมากนะครับ
นี่เลย นี่ใช่ไหมคู่ละหนึ่งพัน
ใช่ครับผมคู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ขอบอกว่าหนักมาก
ต้นต่อไปครับต้นนี้คือสายรุ้งสยามกระถางที่สองนะครับต้นนี้สวยและใหญ่มากเอาไปตั้งคู่กันกับกระถางที่หนึ่งนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และอีกอย่างความพิเศษของน้องคือน้องสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เพราะสายรุ้งสยามเป็นไม้ที่ทนแดดมากๆค่ะ
ใช่ครับผมต้นนี้สายลุงสยามกระถางที่สองนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรสายรุ้งนะครับผมต้นนี้มีจุดเด่นนะครับจุดเด่นก็คือกัดสีชมพูได้งดงามมากนะครับผมต้นนี้สามช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีช่อ
เล็กๆอีก
เล็ก แบบนี้ด้วยนะครับผม
นี่นี่นี่ช่อตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ช่อเล็กอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมช่อเล็กอีก ไม่ได้มีแค่สามช่อใหญ่นะคะ มีช่อเล็กๆข้างล่างอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับผมต้นนี้เพชรสายรุ้งนะครับห้าร้อย ห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่มากๆ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะครับผมสยามก็เป็นไม้ที่แข็งแรงทนทุกสภาพอากาศนะครับผมแล้วก็เป็นไม้ที่โตเร็วนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดห้าช่อนะครับ
ว้าว ให้ดูสีชัดๆหน่อยค่ะ
นี่ครับผม
นี่เลย สีออกชมพูอ่อนๆหวานมากเลยค่ะ หวานจริงๆ ต้นเนี้ย คือสวยจริงค่ะ
นะครับ มีชื่อว่าสยามนะครับผมเอาไปตั้งโชว์กันได้เลยหรือจะรับสยามคู่กับเพชรสายลุงคู่กับสายลุงสยามก็ได้นะครับ
ก็คือเอาง่ายๆว่าหกกระถางใหญ่วันนี้สามารถจับคู่ได้หมดเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับคู่ละหนึ่งพัน
จ้า
บาทกระถางละ
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม
สั่งคู่ประหยัดไปอีกนะคะ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
ใช่ครับจัดส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับสยามนะครับผมสวยมากนะครับ
นะคะ เดี๋ยวยกให้ อือตอนนี้ปิดท้ายปะ
ใช่ครับผมต้นนี้ปิดท้ายนะผมต้นนี้มีชื่อว่าบุษรินนะครับผมราชินีแห่งโกศลนะครับต้นนี้มีทั้งหมดห้าช่อนะครับผมใช่ไหมสามช่อใหญ่กับอีก
สามช่อเล็ก
สามช่อใหญ่กับอีกสามช่อเล็กนะครับผม
หกช่อค่ะ
ใบกลมใหญ่กัดสีชมพูนะครับใหญ่มากนะครับ
โชว์โชว์ให้เห็นสรีระสวยๆหน่อย เนี่ย ความความให้เห็นยอดสวยๆหน่อย นี่แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม
อัน อันนี้คือคว่ำอยู่นะครับผม
ใช่ความอยู่ค่ะ คือความอยากให้เห็นสีของน้อง อยากให้เห็นรูปดอกของน้องว่าน้องเป็นยังไงค่ะ
ส่วนฟอร์มก็นี่เลยครับ
ประมาณนี้เลยค่ะ ทั้งหมดหกช่อนะคะ
นี่ครับสีสวยมากนะครับนี่ครับผมบุษรินนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทคู่ละ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ห้าหกหกเก้า จ้า โทรมาก็จะติดปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะเป็นคนรับสายลูกค้าทุกท่านเองค่ะ
ครับผมเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ก็ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับในช่องทาง Facebook ก็ทักแชทมาหาปาล์มโดยตรงได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มกับปุ๋ยลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดจะได้เข้ามารับชมก่อนใครนะครับผมสวัสดีครับ